กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม สุดแสนจะใจดีใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่ที่เกี่ยวกับคำสาปให้เราถึงสองจี้นะครับผมเราก็ไปดูกันในตำรามหาเวทกันเลยดีกว่าว่าสองจี้นี้จะโหดหรือไม่อย่างไรกับจี้ที่มีชื่อว่า รองเท้ากระต่ายต้องสาปกับนะครับผมบ้านเฮอริเคนต้องสาปนะครับผมความสามารถก็คือเมื่อเราทอยลูกเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนาะตกมายังพื้นที่ของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปนะครับผมกับฝ่ายตรงข้ามแล้วเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเกิดการแจ้งเตือน victory เนาะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะขังกรงฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดหนึ่งครั้งซะแหมลุงก็ได้แต่หวังว่าคำสาปมันจะมีอะไรใหม่นะนอกจากคำสาปดอกกุหลาบ ปรากฏว่าไม่มีนะครับผมคำสาปดอกกุหลาบเหมือนเดิม ต่อไปนะครับผมเป็นรองเท้ากระต่ายต้องสาปเนาะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษทันทีนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้เอฟเฟกต์เมล็ดพันธุ์ต้องสาปอ่ะมีแค่นี้เหรอ เฮ้ยอันนู้นเขายังมีสามอันแต่ไม่เรามีแค่อันเดียวอ่ะสองอันนะ <laughs> แล้วกระต่ายกระโดดอ่ะแทนที่จะเป็นความสามารถในการตกเมืองแล้วก็กระโดดไปยัง พื้นที่อื่นๆเนาะให้เหมือนกับรองเท้าอย่างเงี้ย แต่เป็นความสามารถมุมเฉยๆทำไมไม่ใช้ teleport ต้องสาป นั่นน่ะสิสับสนนะครับผมแต่น่าจะเป็นสองจี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลวันฮาโลวีนเนาะดูจากพื้นหลังแล้วนะครับผมวิธีการหาก็ไม่น่าเกินอะไรที่มันเป็นผีๆหรือเปล่าอ่าสำหรับวิธีการหาว่าแล้วไงเราก็ต้องหานะครับผมกระต่ายธรรมดาก่อนเนาะแล้วก็หาบ้านธรรมดานะครับผมเพื่อเอามาแลกเป็นป่ามืดครึ้มนะครับผมแล้วเอาป่ามืดครึ้มห้าอันมาแลกเป็นพลังคำสาปนะครับผมสะสมพลังคำสาปห้าอันเอามาแลกเป็นจี้ต้องสาปไปได้เลยสองจี้ส่วนการกลับมาอีกหนึ่งครั้งของจี้อื่นๆนะครับผมก็จะเป็นโดนรปภรปภนะครับผมแล้วก็โดนบลอเบิงสุเทเลบรังนะครับผมไม่ใช่เลบอง เอ่อ ลอบอง มันอ่านว่าไง อ๋อ ไม่ใช่เลอบอง โดนลองบอร์ดนะครับผม ลองที่แปลว่ายาวใช่ไหมเออโดนบอร์ดยาวก็ว่าแหละมันมีความสามารถของเลอบังนิจี้ด้วยเหรอมันไม่มีนะครับผมลูเพอร์เจอร์แล้วก็โดนยิงธนูนะครับผมสุดท้ายเป็นโดนกักขังดีเจนะครับผม โดนกลับมาอีกครั้งอ๋อก็กะจะทักแล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมมีแต่โดนอันนี้เทศกาลโดนกลับมาอีกครั้งต่อไปเป็นเทศกาลซีเนอร์จี้ที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งจี้ซีเนอร์คือจี้อะไรครับผมก็มีหมัดหุ่นไล่กา เป็นจี้ที่โคตรเก่ามากแต่ก็ยังหาห้าอันนะครับผม แสดงว่าทำไม เก่าแต่โหดเออต่อไปเป็นแฮมสเตอร์ super dimension นะครับผมรองเท้าติดปีกโครแล้วก็รองเท้าโครธรรมดาธรรมดา แค่นี้ ถามว่ามีอะไรบ้างไหมถ้าเกิดว่าใครเข้าสมุดบ่อยๆนะครับผมเราก็จะรู้เนาะว่าจี้ที่มานั้นโหดหรือไม่ให้ดูจากอัตราการชนะ อืม แล้วมีไหม สิบอันแรก อ่าสิบอันแรกไม่มีแต่อันที่สิบเอ็ดเป็นรองเท้าติดปีกนะครับผมที่เป็นเวอร์ชัน dark ซะด้วย อืม ก็ไม่อยู่ดิ หาหกอันแรกก็เล่นได้เกือบทุกตัวละเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับผมกรุณาเล่นตัวละครที่มันโหดๆด้วยเออจี้มันจะได้โหดตามเนาะ โอเคอย่างอื่นๆก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเทศกาลลูกอมดาวก็ยังคงอยู่กับเรานะครับผมและทั้งหมดทั้งมวลนี้จะหมดพร้อมกัน ในวันที่ ยี่สิบสี่นะครับผมก็คืออีกสามวันข้างหน้าอีกสามวันก็จะเป็นวันพฤหัสใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามวันพุธนะครับผมก็จะหายไปทั้งหมดเอ้ย ทำไมลุงหลงวันหลงเดือนเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันพฤหัสนะครับผมก็ถูกแล้วตั้งแต่แรกเนาะ การวิ่งของกระตุยนะครับผมอันนี้ก็ได้มาจากการที่เรานั้นจะต้อง login เล่นพิเศษนะครับผมแล้วก็ login พิเศษเอากระต่ายมาอัพน้องเนาะเอออัพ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 ไปนะครับผมแล้วน้องก็จะสุ่มมาว่าจะเป็นพันเมตรหรือว่าห้าร้อยเมตรหรือว่าสามร้อยเมตรนะครับผมถ้าเกิดว่าสุ่มได้พันเมตรก็ยินดีไปด้วยนะครับผมเราก็จะได้เพชรไปทั้งหมด หนึ่งพัน เพชรเลยทีเดียวโอ้โหเสียงลุงไม่ไหวแล้วไปก่อนดีกว่านะครับผมอีเวนต์แบบนี้ ไม่ดีแน่ จุ๊บจุ๊บขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสำหรับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือเล่นเกมเศรษฐีเนาะถ้าเกิดว่าตัวละครเก่าเรายังเล่นได้นะครับผมมีแพ้บ้างมีชนะบ้างแต่มันไม่ได้แพ้ทุกครั้งก็ยังเป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับผมแล้วก็อดทนรอตัวละครที่เราจะได้มาแล้วชนะทุกตาจะดีกว่านะครับผม อืมก็รอต่อไปเรื่อยๆแหละเหมือนกันรู้เนี่ยนึกก็รอนะ จุ๊บจุ๊บ